กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ช่องผมนะครับต้นไม้เล่นเกมวันนี้อยู่ในเกม Black Mesa กันเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกไปผมจะเล่นเกมจากแฟรนไชส์ Half-Life ให้หมดเลยตั้งแต่ Black Mesa จนไปถึง Half-Life สองครับซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ Black Mesa เป็นแค่เวอร์ชันรีเมคของ Half-Life ภาคหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้ก็เข้ากันมาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหอยู่กันไฟเชิงไฟช็อตอ่ามีนักวิทยาศาสตร์นะครับ
There.
เอาโดนแดดไปแล้วอ้าว Rest in peace ครับ Rest in peace น้องผมเพื่อนเข้ามาแล้วอ๋อ โอ้ยิงแม่งทิ้งอ่ะ โอเค
Oh, Gordon.
ว่าไงเพื่อน
โอ้กอร์ดอน
It's you.
ถ้าฉันรู้ว่าเนี่ยเป็นนายฉันคงให้นายเข้ามาตั้งนานแล้วแหละ
Everybody's heading for the surface.
นี่ ฟังนะทุกคนเนี่ยกำลังขึ้นไปข้างบนกันหมดเลยแต่ฉันคิดว่าพวกเขาน่ะบ้าไปแล้วเพราะว่าถ้าพวกเราเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยก็จะมีคนเข้าลงเข้ามาช่วยเหลือเราจริงไหมล่ะ
To come.
ใช่ไหม เออใช่เพื่อนอ้อ โอ้ ไม่เป็นไรเพื่อนจัดการให้ โอเค โอเคสับสวิตช์ เพื่อนเพื่อนไม่มาได้เหรอ
You're heading out there?
มาเปล่า
By yourself?
นายจะออกไปเหรอไปคนเดียวเนี่ยนะ
God your soul.
โอ้ขอให้พระเจ้าปกป้องนายด้วยโอเคขอบคุณมากเพื่อน ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่าขอขอปรับอะไรแป๊บนึง
โอเคกลับมาละ อ๋อน่าจะต้องไปทางนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราต้องน่าจะต้องพังหน้าต่างโอ้ยชี้ โอ้ย โอ้โอ้ยโอเคโอเคไปกันต่อ ตีแม่งเลยโอเค ก็ต้องระวังระวังไว้นะครับเพราะเมื่อกี้แม่งโอ้โหตกใจเลยนะ เฮ้ยมียามท่านผู้ชม
เฮ้ยเฮ้ยทางนี้
These little buggers latched on the
อ๋อ อ๋อไอพวกตัวน้อยๆพวกนี้เนี่ยมันมันเกาะหัวเพื่อนฉันไปแล้วอ่ะฉันไม่รู้จะทำไงดีเอ้ยนี่มีข่าวดีนะเออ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 อะไรวะอะไรวะเอออะไรขึ้นเนี่ยเอา เพื่อนเอา เพื่อน โอ้โหมันยิงเพื่อนตายแล้วท่านผู้ชมโอ้ยเคเดี๋ยวเขาบอกว่าความช่วยเหลือเนี่ยมาแล้วนะครับ เราต้องหาทางออกจากที่นี่แล้วก็ไปหาพวกคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะครับโอเคน่าจะต้องมาทางนี้ครับแม่งทุบหน้าต่าง แล้วก็กระโดดข้ามอื้อโอเคโอ้ยไฟช็อตไฟช็อต
อุ้ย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 
โอเคมันลงน้ำไปละ แล้วก็อ่ามีตรงนี้ เอ้ยเอ้ยมันตายยังวะ ยังไม่ตายอ้าว เออ
ก็เดินวนอยู่ในช่องแอร์มาสักพักหนึ่งนะครับยังไม่เอ้ยเจอแล้ว เจอสักทีเราจะพูดว่าไม่เจออะไร โอเคลงมาแล้วนะครับ โอ้มีนักวิทยาศาสตร์ตายอยู่นี้ด้วยโอเคเขาคงจะช่วยให้ให้ความช่วยเหลือเราไม่ได้แล้ว ผมเข้าไปในห้องนี้ดีกว่าอาจจะมีอะไรให้ใช้อยู่นะครับเอ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย
เออโอ้โหกระเด็นกระเด็นกระดอนเลย เฮ้ยหมาหมาหมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มันมันมากันไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงเลย เอาเปิดเปิดดิเปิดดิเปิดประตูประตูประตู โอเค อ๋อนี่อันนี้ทางเชื่อมไม่มีอะไรมากครับโอเคเทปตอนนี้ผมก็กลับมามุดท่อเดี๋ยวแล้วเป็น Among Us นะครับโอเคเจอทางออกแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยโอโอเคนะครับตอนเมื่อกี้ผมเพิ่งโดนยิงตายไปสดๆร้อนๆเลยแล้วผมก็กลับมาละทีนี้ก็รู้แล้วว่าต้องไปทางไหนเออก็แค่เดินตรงไป แล้วผมจะโอ้ทำให้มันยุ่งยากทำไมวะ เออโอเค loading ครับลองมันก่อนอ่ะโอเคได้ละ สวัสดีเพื่อน เล็งอะไรอยู่
I, uh...
มากันแล้วหน่อย
Scream.
อ่าฉันได้ยินเสียงกรี๊ดข้างหน้าน่ะ
Uh, you first.
อืมได้ไปก่อนเลย โอเคเพื่อนได้เดี๋ยวปกป้องนายเอง เพื่อน ยิงยิงมาเลยยิงยิงแม่งทิ้งเลย โอ้ยระวังไอ้พวก เจ้าพวกนี้ด้วยโอเคระวังอย่างแล้วเพื่อนเพราะว่าเจอมาบ่อยแล้วนะ โอเคทางนี้ เอ้ย ทางนี้
Oh shit, not good.
ช่วยด้วยโอ้เชี่ยไม่ดีเลยโอ้ไม่ไม่ไม่โอ้โอ้โอ้โห พากไม่ทันครับโอ้โหตัวแตกโอ้ย โอ้โอ้ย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 จิตบริวารจิตบริวารอุ้ยอุ้ยกังฟูแพนด้าปล่อยพลัง พลังวัดเส้าหลินอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห อุ้ย ตายหมดแล้วครับโอเคนะครับเหมือนเราน่าจะต้องเจอไอ้พวกชีไปนานๆเลยนะครับยาวๆเลยครับไอ้พวกวัดเส้าหลินเนี่ยไอ้พวกเรียนพลังโกงหุ่นมันทั้งหลายนะครับ โอ้โหโอ้โหระเบิดพื้นด้วยโอ้โหโอ้โหเต็มเต็มโดนช็อตครับ เอ้ยเออตายมาก โอ้ย อะไรเนี่ยครับคือตอนนี้ผมเจอปัญหานะครับเสียงแม่งบั๊กนะครับแล้วที่ เอา เชี่ยที่ ที่การฝุ่นแม่งหายทุกคนครับที่การฝุ่นทำไมผมผมแม่งหายไปเลยครับเดินหาก่อน ที่อยู่ตรงผ้าผมบอกว่า อ่ะเจอแล้ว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 โอเคครับ เมื่อกี้เขาน่าจะพูดว่าเป็นแบบว่า เรา เราอ่าเดี๋ยวผมเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าทหารเนี่ยมาแล้วนะครับทหารก็จะมาขอช่วยเหลือพวกเรานะครับซึ่งก็นั่นแหละครับผมต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน อุ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ อู้เชี่ย วิ่ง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 ไปประตูวิ่งสี่คูณร้อยว้า โอเครอดตาย เคลียร์แล้วก็ไปกันต่อเลยเฮ้ยแต่เราไม่มีคู่หูแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยคาเมคาเมห้ามึงเจอบาเลต้ากูอุ้ย นี่ เอ้ยไอ้นี่ไม่ใช่บาเลต้านี่ก๊อกนี่หว่าโอ้มันมั่วไปเรื่อยละตอนนี้ครับเกิดอะไรขึ้นมาไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือผมโผล่มาในห้องที่มีพัดลมนะครับ อืมจะโดนจะโดนเป่า อ๋อผมไม่ต้องข้ามฝั่งอะไรนะครับ โอเค เอ้ยเอ้ยลงทำไมวะเอ้ยแม่งลงแล้วมันก็เปิดโอเคกระโดดข้ามหนึ่งสองสาม อึ๊บโอเค ชิวชิวฮะ เอ้ยชิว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 เลยวะ
โทษนะครับ
โอเค ตอนนี้ก็ลงมาแล้วโอ้โอ้ย ผมผมยังพูดไม่ทันจบเลยปาท่อใส่ไหมเอ้ยปาถังเอ้ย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  เอาเอ้ยเอ้ยถังน้ำมันมีถังน้ำมันอยู่ในนี่เครื่องเครื่องใส่มาเลยเออเดี๋ยวถังน้ำมันยิงยิงเออระเบิดแล้วตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันจะเข้ามาตีผมนะครับเดี๋ยวผมเอาแฉลงทุบหน้าแม่งเออตายไอตัวนี้ก็ระเบิดไปแล้วโอเค ทีนี้ก็หาทางไปต่อนะครับ เปิดไม่ได้อะเมื่อกี้อ่ะอันนี้มีที่ฮิวอันนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้โอ้ เขาตายแล้ว เออแล้วทำไมผมไม่ยิงไอ้ถังระเบิดที่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้วะเออผมเพิ่งจะมาเห็นนะท่านผู้ชม อ่าทางออกน่าจะต้องไปทางเดิมหรือมั้งอ๋อนี่ไงสวัสดีเพื่อน นายโชคดีมากเลยนะถ้าฉันรู้ว่านายเป็นไอ้พวกแบบไอ้พวกนั้นเนี่ยฉันคงจะเอามือจิ้มตานายไปแล้วแหละอะไรวะเพื่อน อ้าว เออตามมาดิ ตามมาดิ ตามมาดิเพื่อน เออใช่จะจะไปกันนั่นแหละเพื่อนดีมาก โอเค โอ้เรามากันที่คาเฟ่เทเรียครับอ่ะเพื่อนช่วยยิงหน่อย เอ้ย เอ้ย เอ้ยมันร่วงลงมาจากเพดาน อ่ะยิงหัวแม่งเฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อนระวังนะเว้ย นี่นี่โอ้ยอืมทุบแม่ง ทุบโดนไหมวะโดนอ่าไม่เออ เฮ้ยอะไรมันมันเยอะแยะอะไรขนาดนั้นวะ ไอ้พวกเฮดเครื่องเฮดคลับเนี่ยเอ้ย ตายตายมาแล้วท่านผู้ชมเอ้ยตายมาแล้วครับนะครับท่านผู้ชม พูดแม่งพูดไม่ค่อยชัดเลยเนี่ย โอเคตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับอืมห้องนี้น่าจะเข้าได้อุ้ยเข้าได้จริงด้วยจริงด้วย อ่ะเอออืม แม็กแม็กดัมใส่แม่งเลย เอาแฉลงอันนี้แฉลงทุบดีกว่า ประหยัดกระสุน โอเค อู้มีกระสุนลูกซองแต่ผมไม่มีลูกซองอะดิเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ยมันให้กระสุนปืนที่แบบ ตอนนี้ผมยังไม่ได้มาไงเออทำไมมันชอบแบบทำกันแบบนี้ มันทำร้ายจิตใจกันนะเว้ย โอ้ ตรงนี้เป็นอ่าห้องแช่เย็นนะครับ ห้องฟรีซ ช่วยด้วยโอ้โอ้ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้โอ้อ๋อโอเคเข้าใจละ ไม่เป็นไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมช่วยเอง อันนี้เข้าไม่ได้ มันอะไรบังวะ โอเค เหมือนเราน่าจะต้องขึ้นไปไอ้ตรงทางนี้นะครับ ที่มันเป็นแบบทางแบบ เฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศาครับเอ้ยใช่บอกว่า สี่สิบห้า หรือกี่องศาวะโอ้ช่างแม่งนะครับ ไม่อยากเอาคณิตเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ผมแม่ง ตกคณิตอยู่ด้วยช่วงนี้แค่เหมือนเราน่าจะต้องมุดท่อปริศนานี้เข้าไปนะครับ โอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อไอไอไอตัวนี้ ไอตัวนี้แม่งเคลี้ยงระเบิดไปแล้วเคลี้ยงระเบิดทำไมวะทำไมไม่ยิงวะโอ้โหแม่งเอ้ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ตายแล้วกันนะครับท่านผู้ชมแต่ผมเสียเลือดไปเยอะเลย อุ้ย โอเค โอ้โหแม่งโคตรลื่นเลยดูดิขนาดไอ้พวกตัวกระจิตกระจ้อยแม่งลื่นเลยเนี่ย ผมหาวาล์วก่อนนี่ไงเจอวาล์วแล้ว เอาวาล์วหมุนนะครับหมุน อ๋อเหมือนเราจะต้องหมุนให้มันไปแถวๆประมาณตรงนั้นนะครับแล้วก็ ทำอะไรต่อวะถ้าหมุนเสร็จแล้ว เป็นหนึ่งครับผมขอหมุนก่อน โอเคนะครับเหมือนเราน่าจะต้องเอาไอ้เนี่ยไอ้ที่มันเป็นสะพานต่อนะครับเอามาเชื่อมต่อกับท่อทั้งสองอันนี้แล้วผมก็ต้องหาทางเข้าท่อสักท่อหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ผ่านไปได้นะผ่านไปท่อหนึ่งนะครับอืมโอเคผมเจอแล้วนะครับชิลๆแล้วก็ทีนี้เราจะไปเจออะไรกันต่อก็ต้องลุ้นนะครับโอเคท่านผู้ชมผมเดินเข้ามาเจอห้องปริศนานะครับ มีบาร์เนเคิลอยู่ตรงนี้นะครับ แม็กดัมใส่แม่งเลยนะครับเอ้ยไม่ต้องแม็กดัมหรอกยิงแค่ประมาณสี่ห้านัดพอนะครับ โอเคแล้วก็คานเข้าไปแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปกันเลยนะครับ โอ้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 ยโอเค อะไรวะเนี่ยเพื่อนผมเล่น Limbus Company นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนวะ ช่างแม่งฮะ ไม่เป็นไร ถ้ามันหายไปแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ ทุกคน นี่ผมกลับมาที่เดิมป่ะวะ อ๋อไม่ใช่ที่ใหม่นะเฮ้ย ลูกซอง I'm an angel with a shotgun fire เอออะไรวะเพลงร้องไงวะเออไม่เป็นไรหรอกครับแต่คือผมได้ลูกซองแล้วนะครับ โอ้หลังจากที่ได้กระสุนลูกซองมาประมาณ อ่าหลายนัดแล้วนะครับแล้วผมจะเคลี้ยงระเบิดไปทำไมวะเออโอ้อ่า มามาเพื่อนตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวเราจะออกมาจากที่นี่ด้วยกันนะเพื่อน เดี๋ยวเราเอาบริการคนนี้มาก่อนอายามผู้บีนะครับยามเอายามคนนี้มาด้วย พี่พี่พี่ตามผมมา โอเค ทีนี้ทีมเราก็มีกันประมาณสี่คนแล้วนะครับแต่ว่าผมสัมผัสได้ว่าเราจะ ไปกันด้วยกันได้ไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคตามมาเพื่อน ตามมาเดี๋ยวนำเองอือหือนี่นี่เป็นผู้นำแท้ไม่ได้เดี๋ยวจะตายเพราะเฮดแคปเนี่ยโอ้ โอเคเฮ้ยเฮ้ย อันนั้นนั่นแหละเพื่อนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออยิงแม่ง โอ้ยพังหน้าต่างมายิงยิงต่อนะครับเอ้ยล่วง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 แป๊บนึงเอาแฉลงทุบ ทุบแม่งเออตายตายคาที่ครับ อ๋อโอเคเพื่อนรอดอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเออยิงยิงโอ้ยโดนผ่าเออล่วงครับเอ้ยโอเค เอามีอีกมีอีกมีอีกยิงเลยเพื่อนยิงเพื่อนหลบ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 เพื่อนหลบหลบอืมว่าอะไรเอาแฉลงทุบไปแล้ว เข้าไม่ได้ครับ เออฉันว่าฉันน่าจะผ่านไอฉันว่าฉันน่าจะโดดข้ามไม่ได้เลยอะฉันตกวิชาพละน่ะ โอ้ โอ้ เอ้ยเสียดายกันจังเสียดายจังอยู่ได้ไม่นานเนาะอืมไม่เป็นไร โอเคทีนี้ก็ต้องเอาตัวรอดคนเดียวอีกแล้วนะครับ ไม่ ฉันเกาะมันไว้ไม่ได้ ฉันเกาะมันไว้นานกว่านี้ไม่ได้แล้วโอ้ ช่วยด้วย อะไรวะเนี่ยเพื่อน โอ้ โทษทีครับผมอาจจะแปลช้าไปหน่อยนะครับพอดี อ่าผมพยายามจะแปลให้มันถูกต้องที่สุดแล้วนะครับ กระโดดข้ามเออ ช่วยด้วยโอ้ โอ้ จบแล้วเพื่อน Rest in peace นะเพื่อน โอเคเนี่ยครับผมต้องข้ามแบบระมัดระวังนะครับเอาเอาแล้วจะกลับมาทำไมวะโอ้อะไรวะเนี่ยโอเคครับตอนนี้ผมก็ลงลิฟต์มาแล้วหลังจากที่ปีนบันไดลิฟต์มาเมื่อกี้นะครับ พวกเราเจอศัตรูเอาอะไรวะเนี่ยอันนี้บท chapter อะไรวะ chapter ห้าหรอ อ้าว เอ้ยเอ้ย เอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งวิ่งไปแสงสิโอ้ อุ้ย โอเคผมน่าจะต้องวิ่งไปแล้วครับ ผมน่าจะต้องวิ่งอย่างเดียวเฮ้ย เฮ้ย อ๋อโอเคผมนึกว่าไอ้พวกวัดเซาหลินมันมาหาผมนะครับ เฮ้ยสังเกตปะมีศพทหารด้วยแสดงว่าทหารที่เข้ามามันก็โดนยิงตายหมดนี่อ้าวอะไรวะ แม่งเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าถ้าลูกซองผมทำอะไรไม่ได้อ๋อนี่มีระเบิดโอเคถ้าลูกซองผมทำอะไรมันไม่ได้ผมก็ต้องเคลี้ยงระเบิดอย่างเดียวละ โอเค ไปไกลๆนะลูกอยู่ใกล้ทำไมชิป เรา น่าจะได้รับอ่านักวิทยาศาสตร์หลายคนน่าจะได้รับความช่วยเหลือไปแล้วนั่นแหละครับเพราะว่าอุ้ย เอ้ยไอ้ไอ้ให้พูดให้จบกันได้ปะคือนักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยหลายคนตอนนี้น่าจะได้รับการช่วยเหลือกันไปหมดแล้วครับเพราะว่าเห็นไหมมีศพทหารเข้ามาครับเขาอาจจะเข้ามาหาคนเพิ่มอะไรเออเนี่ย อุ้ย ผม reload กระสุนก่อน โอเค เอ้ย อืมหลบก่อน ยิงใส่อือยิง ยิงสามตัวมีสามตัวสามตัวเออ เอ้ยยิงหลังทิ้งแม่งเลย เขีย โอ้ข้างล่างก็มีระเบิดระเบิดนะครับแต่ขอเช็คในห้องนี้ก่อนโอเคมีอีกมีมีอีกนะครับมีมีอีกเอ้ยโอเคหลบอืมแล้วก็ยิง โอเคมีกระสุนกระสุนปืนพกนะครับ โอเคแล้วทีนี้ก็น่าจะต้องลงไปข้างล่างแล้วล่ะครับ มีระเบิดระเบิดนะครับอ๋อนี่นี่มีป้อมปืนมีป้อมปืน ผมสามารถทำอะไรได้บ้างผมสามารถเคลี้ยงระเบิดไปได้ไหม อุ้ย เป็นไงครับผมควรทำไงดีผมควรทำไงดี อุ้ย ยิงยิง แล้วทำไมผมไม่ยิงไอ้ถังนี้มันอยู่ในห้องนี้เมื่อกี้วะเออ ผมแม่งเล่นพิเรนนะท่านผู้ชม อยู่ดีก็เป็นอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ นะครับ เอามาอีกมาอีก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยเออหลบ โอเคเหลืออีกตัวหนึ่ง อ๋อมันตายไปแล้วโอเคเอ้ยยัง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 โทษทีครับเมื่อกี้ผมเห็นเศษระเบิดผมนึกว่าตายหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่เห็นเห็นเศษ เศษซากมันนะครับผมนึกว่ามันตายหมดแล้ว ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็น่าจะต้องขึ้นไปแล้วแหละ โอเค โอ้มีปืนอยู่เฮ้ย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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอ้ยพี่ชายพี่ชายพี่ชายอุ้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 ยอยู่ตรงนี้โดนยิงอยู่นั้นก็โดนยิงแม่งเอ้ยผมตายผมตายครับเคียผมกลับมาแก้มือใหม่แล้วตอนนี้ผมใช้แล้วแบบผมไปหมดแล้วแต่ว่าไม่อะไรผมยิงลูกเออผมยิงป้อมปืนทิ้งแม่งได้เอ้ยผมยิงป้อมปืนแม่งทิ้งได้นะครับ เอ้ยอืม ยิงป้อมปืนทิ้งแล้วแต่ว่า headcrab มันยังอยู่นะครับ ตายอุ้ยทะลุประตูไปเลยอะไรวะ เช็คท่านผู้ชม และห้องนี้นะครับ มีป้อมปืน โอเคไม่เป็นไรระเบิดผมเหลืออีกหนึ่งลูกนะครับเพิ่งรู้นะครับอืมจำไม่ได้โทษทีนะครับ โอเค ระเบิดหมดแล้ว หมดแล้วใช่ปะ อุ้ย แป๊บหนึ่งอุ้ยผมยิงไม่ทิ้งไม่ได้อะ ท่านผู้ชมอ๋ออ๋อตัวนี้มีระเบิด โอเคหวานเจี๊ยบ ปาเข้าไป ปุ๊บ ขอให้ลงขอให้ลงโอเค เรียบร้อยครับทีนี้ก็รอดชีวิตกันแล้วสวัสดี เป็นยังไงกันบ้างนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย หืม ทุกคนครับ G-Man ครับ G-Man ครับ G-Man ครับ ทุกคนครับ G-Man G-Man ครับ ไม่ได้ไม่ใช่จาก Skibidi Toilet นะครับไม่ใช่ครับจาก Half-Life นะครับ Half-Life แบบของแท้นะครับหุย โอเคแล้วผมจะผ่านตรงนี้ยังไงวะ โอเค ทีนี้ก็ยิงระเบิดทิ้งแล้วก็ให้นักวิทยาศาสตร์เดินข้ามมานะครับ ปึ๊บโอเค มากันได้แล้ว อ่า โอ้นี่ไงความช่วยเหลือขอบคุณพระเจ้าที่พวกนายมาสักทีเฮ้ย